สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ กับช่อง
หน่องพาทัวร์
หน่องพาทัวร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ วัดพระธาตุวาโยนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมเราจะพาทุกคนนะครับไปไหว้อะไรนะหลวงพ่อปลดหนี้นะฮะ
พระธาตุวายโยใช่ หลวงพ่อปลดหนี้
ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเข้าไปถ่ายแล้ว พร้อมทำบุญไปด้วยได้เหมือนทุกครั้งหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนที่เข้ามาคนเยอะมาก
คนเยอะเหมือนกัน
แทบจะไม่มีที่จอดรถเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่คิดว่าคนจะน้อย
เนาะ
ปรากฏว่า
โอ้โหมาแทบไม่มีที่จอดครับผมต้องต้องจอดที่จอดส่วนบุคคลนะครับผมเสียตังค์จอดครับ
แน่นเหมือนเดิม
<laughs>
ทำไงได้ไม่มีที่จอด
โอ้โหสุดยอดจริงๆโอเคครับเดี๋ยวเราไปตามดูกันว่าข้างในเป็นยังไงแล้วก็เราจะถ่ายตอนที่เราทำบุญได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันครับ
ไปค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้คุณหน่องโยนเหรียญเสี่ยงทายนะครับ นะฮะเดี๋ยวคนเขาโยนเหรียญเสี่ยงทายกัน
อ่ะ ลองดูนะ
เต็มเลยเต็มเลย ไหนครับคุณหน่องตั้งหลักตรงไหน ฮึบ <laughs> คุณหน่องครับคุณหน่องยังไม่ละความพยายาม ไปแล้วฮะ ไปแล้วก็มาเสี่ยงเซียมซีต่อนะครับ มาแล้วหนึ่ง ผมเหรียญนะฮะ
<laughs>
ดูเบอร์ครับดูเบอร์
เลขแปด
แปดนะครับ
เจอหวยอั้นอีกเปล่าไม่รู้งวดนี้
หนึ่งเก้านะครับ
ใช่ค่ะ
หนึ่งเก้า เมื่อกี้เลขแปด
ใช่
เป็นแปดหนึ่งเก้านะครับ
ค่ะอ่ะ
แล้วเราก็ไหว้ หลวงพ่อประทานพร เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ ตัวพระธาตุอีกทีครับ แล้วเราจะไปไหว้พระธาตุกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลวงพ่อปลดหนี้จะอยู่ ด้านหลังพระธาตุนะครับเมื่อกี้เราไหว้หลวงพ่อประทานพร นะครับองค์ใหญ่ด้านหน้าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อด้านในกัน เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปในตัวพระธาตุกันนะครับ ต่อด้วยการไหว้หลวงพ่อปลดหนี้นะครับ
ไหว้พระในเจดีย์นะครับ
นะฮะเข้าไป
วัดลำโพงล้างมือก็เดินขึ้นไปบูชาได้เลยนะครับไม่ต้องบูชาดอกไม้ธูปเทียนเข้าไปด้านในเจดีย์นะครับ
ใน พระธาตุวาโยเรียบร้อยนะครับ นี่ไง
ด้านในเจดีย์มีดอกไม้ธูปเทียนให้บูชาต่างๆนะครับ บูชาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้หลวงพ่อ
ตรงนี้นะครับ วิหารหลวงพ่อปลดหนี้ที่เราตามหากัน คนเยอะมาก
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
เดี๋ยวจะให้คุณหน่องเสี่ยงเซียมซีนะครับ กับหลวงพ่อปลดหนี้
เอายกฐานะมานี่ก็ได้เดี๋ยวจะ
มาดูกันว่าเราจะได้
เสกให้โยมรับแล้วโยมรับเหรียญแล้วเอาเหรียญวางนี้เดี๋ยวอาตมาจะท่องคาถา
เลขอะไรบ้าง มาลุ้นกันนะครับ
กำกับให้
คนที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็นำไปซื้อก็ขอให้ปลดหนี้ปลดสินไปด้วยกันนะครับ เลขที่ออก อะไรเอ่ยศูนย์หนึ่งนะฮะ
ศูนย์หนึ่ง
สาธุนะอิติปะกโตอาระหังพุทโธนะโมพุทธายะยะจงได้ยะจงมียะจงเป็นเศรษฐีเมตตาจิตตังนะเมตตาจิตบารมีหลวงพ่อปลดหนี้
อันนี้ป่ะ
เป็นเลขอะไรเจ็ดหนึ่งไหม
ลูกหลานได้บูชาเหรียญหลวงพ่อปลดหนี้รุ่นยกฐานะดวงเศรษฐี
เจ็ดหนึ่งไหม
เห็นไหมครับเห็นไหมอ่าคุณน้องถือหน่อย
จากดวงลูกร้ายขอให้กลับกลายเป็นดวงดีจากไม่มีขอให้ดียิ่งขึ้นไป
เลขที่ออกนะครับสองหนึ่ง
ดวงเศรษฐีประจุด้านหลังเหรียญหลวงพ่อขอให้ลูกกลับไปจงเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสมดังนามยกฐานะดวงเศรษฐี
สองหนึ่ง เอาอีกรอบไหม
พอแล้วฮะพอแล้วพอแล้ว
ประสิทธิเต เพียงเอาสา นี่ประสิทธิประสิทธิเตลูกหลานได้บูชาเหรียญรุ่นยกฐานะดวงเศรษฐี
หลังจากเสี่ยงเซียมซีเสร็จครับไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ครับคุณพาคุณหน่องมา
ของหลวงพ่อปลดหนี้
ล้วงไข่ต่อนะครับ
ขอให้หลวงพ่อปลดหนี้ แผ่บารมีให้ลูกหลานนี่จงโชคดีดวงดีมีลาภมากสมดังนามเหรียญว่า
ลงไหลงไหนะฮะลงไห เลือกเอาสักไหครับคุณหน่อง
ยกฐานะดวงเศรษฐี
เอาสักไหครับเอาสักไห
เดี๋ยว
จากดวงลูกตกยกไปเป็นดวงดีดวงดีแล้วขอให้ดี
เดี๋ยวขอไหนี้เดี๋ยวรอพี่เขาก่อน
ไหทองครับไหทอง
ยิ่งขึ้นไป
ไหทองไหทองเดี๋ยวรอพี่เขาก่อน
ให้เกิดนักเมตตาน้ำไหลยงคิดเงินลูกได้คิดทองลูกมีคิดเป็นเศรษฐีให้ลูกสำเร็จทันใจสมดังนามเหรียญว่ายก
ขอล้วงทีเดียวสามลูกได้เลยปะ
มา
ฐานะดวงเศรษฐี
เอาที่สะดวกครับเอาขึ้นมาได้หรือเปล่าสามลูกพร้อมกัน
เพียงสาธุโยมโชคดีนะ ตรงนู้นโยม
เดี๋ยวรอ
อ๋อโยมจะเอาเหรียญหนึ่งร้อยบาทอันนี้หนึ่งร้อย
รอที่พี่เขานี่แหละ
โชคดีเพียงเฮงเลยนะ
รอ จองไหทองนี่แหละ
อันนี้เหรียญละหนึ่งร้อยบาทโยมโชคดีเดินข้ามวันนะโยมนะ ข้ามห้วยข้ามหนองข้ามคลองน้ำไหล
นะครับมาลุ้นกัน
ข้ามเพศข้ามภัยกลับไปให้โชคดี สาธุมาโยม เอ่อเข้าแถวนะนะอิติสุขโตอาระหังพุทโธนะโมพุทธายะยะจงได้ยะจงมียะจงเป็นเศรษฐีเมตตาจิตตัง ลูกหลานได้บูชาศรัทธาองค์หลวงพ่อปลดหนี้บูชาเหรียญลุ่งยกฐานะดวงเศรษฐี
สามลูกพร้อมกันเลยนะครับรอบนี้ แปด
กลับไปขอให้ลูกดวงดีมี
หนึ่ง
เงินใช้ไร้โลกา
สี่ครับผมเลขที่ออก
จากดวงลูกตกยกขึ้นเป็นดวงดีเพียงสาธุโยมให้สมดังนามมงคลหลวงพ่อนะ
แปดหนึ่งสี่นะครับ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผมใครสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับ
ยกฐานะดวงเศรษฐี โชคดีโยม สาธ
ก็เราจะปลดหุนี้ไปด้วยกันนะครับ
อ้าวแล้วเขาไม่ แล้วเขาไม่ไปไหนเลยนะเขาก็อยู่แต่ตรงเนี้ย
ไปปล่อยนี่แหละ
ไปนี่แหละค่ะ ไปตรงไหนก็เหมือนกันแหละ
เราให้คุณหน่องปล่อยป่า นะครับ
ฝากไปค่ะ
เพิ่มสิริมงคล ให้กับชีวิต
อ๋อฝากละ อ่า
นั่นโดดไปแล้ว
บารมีหลวงพ่อปลดหนี้คุ้มครอง
นะครับ ก็
เพียงสาธุโชคดีโยม
จบกันเรียบร้อยสำหรับ ทริป สั้นๆนะครับพาทำบุญ นะครับ
สาธุโชคดีนะโยมนะ
วัด พระธาตุวาโยนะครับที่โด่งดังนะครับใน TikTok กันตอนนี้
โชคดีเจริญโภคทรัพย์
นะฮะ
โชคดีเจริญโภคทรัพย์นะ
สำหรับใครที่มา นะครับที่เคยมาแล้วก็ประสบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
โชคดีเจริญโภคทรัพย์นะ
ได้รับพรสำเร็จไปก็ ขอให้ประสบกับเราด้วยนะครับเราก็ไปครบกันสามที่แล้ว
โชคดีเจริญโภคทรัพย์โยม ให้โชคดีเจริญโภคทรัพย์นะโยมนะโชคดี
นะฮะทั้ง ด้านหน้า นะครับที่มีองค์หลวงพ่อประธานพรอยู่นะครับองค์ใหญ่แล้วก็ด้านหลังของผม
เมตตาเมตตาจิตตังนะเมตตาจิตบารมีหลวงพ่อปลดหนี้ปฏิทิปฏิทิเต
คือพระธาตุ นะครับวาโยนะครับ แล้วก็
ลูกหลานได้บูชาเหรียญยกฐานะดวงเศรษฐีนามหลวงพ่อปลดหนี้
ตรงที่คนเยอะๆตรงนู้นนะฮะ ตรงนู้นนะครับ
ลูกหลานกลับไปขอให้ยกฐานะของลูกขึ้นเป็นดวงดีให้ราศีผ่องใส
จะมี หลวงพ่อปลดหนี้อยู่นะครับเราก็เข้าไปไหว้เรียบร้อยนะครับ
จากลูกดวงตกจบขึ้นเป็นดวงดีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทันใจด้วยดวง
เสร็จจากตรงนี้แล้วเราคงก็คงจะกลับกันแล้วนะฮะ
เศรษฐีที่อยู่หลังเหรียญหลวงพ่อนี้ด้วยเทิน
อ่า เดี๋ยวยังไงคลิปหน้า
เพียงสาธุช่วยลูกหลานหลวงพ่อเด้อ
นะครับเราจะไปที่ไหนทำบุญที่ไหนยังไงนะครับ เราจะมาอัปเดตให้อยู่เรื่อยๆนะครับ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องหน่องพาทัวร์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
เมตตาเมตตาจิตตังนะเมตตาสุขะสุวาตุมามะอา
บ๊ายบาย